ส่วนลดรายการนะคะ เราจะลดน้ำทิพย์จาก ยี่สิบเอ็ด บาทให้เหลือ ยี่สิบ บาทนะคะ เรามากด เอฟ แปด ส่วนลดรายการ ระบุส่วนลด หนึ่ง บาท กด Enter ค่ะ ราคาส่วนลดก็จะแสดงในช่องลดนะคะ กดจ่ายเงินค่ะ ให้มา หกสิบ บาท พิมพ์ หกสิบ ต่อไปเป็นส่วนลดท้ายบิลนะคะ กดชำระเงินค่ะ ช่องนี้จะใส่เป็นจำนวนที่เราจะลดท้ายบิลให้ลูกค้านะคะ ใส่ แปด กด เอฟ แปด ส่วนลดท้ายบิลค่ะ ลูกค้าให้เงินเรามา หกสิบ บาท พิมพ์ หกสิบ กด Enter ได้เลยค่ะ ตรงท้ายบิลนะคะ จะแสดงส่วนลดท้ายบิลให้เราเห็นเห็นตัวเลขที่เราลดไปค่ะ